ไม่มีแฟน
ยังโสดอยู่นะครับ
ไม่มีแฟน
ยังไม่มีแฟนนะครับ โอ้
โดน
พีเคเราหล่อไหม
รอรอพี่รอที่สุดละ number one
น้องมโนน้องมโนน้องมะนาว พูดพี่พูดเรียกชื่อแบบน้องมะนาว สเปคไหม เอ้ยหลับตา สวัสดีครับ น้องมะนาวน้องมะนาวมาฝั่งนี้ได้ไหมครับ พี่ลองสัมภาษณ์หน่อยไม่ได้เจอน้องมะนาวนานพงศิริมานี่หน่อย
อันอันนี้อันนี้ขาวใช่ไหม
มาสัมภาษณ์น้องมะนาวหน่อยนะครับ นะครับไม่ได้เจอน้องมะนาวนาน น้องมะนาวครับ น้องมะนาวสวยมากเลยตอนนี้ครับ พี่จะไปขาว
ไม่ค่อยออกแดดพี่
ทำไมกันนะครับ ขาวขึ้นมากนะเนี่ยน้องมะนาว
อาบน้ำอาบน้ำบ่อยๆอาบน้ำบ่อยๆทาครีมเยอะๆ
อะไรนะครับผม อาบน้ำบ่อยๆนะครับ อาบน้ำบ่อยๆพงแม่ก็
อาบน้ำบ่อยๆทาครีมเยอะ
มึงก็ซูมอะไรขนาดนี้พงศิริ นะครับ อาบน้ำบ่อยๆใช่ไหมครับ น้องมะนาว
ๆใช่
แล้วตอนนี้ยังอยู่ประเทศไทยอยู่ไหมครับ ไม่ได้เห็นนาน
ไปเรียนอยู่ไต้หวันแล้วคะแค่กลับกลับมาพักต่อวีซ่า
อ๋อ ไปเรียนอยู่ไต้หวัน
ใช่ ใช่
มีแต่คนบอกว่าน้องมะนาวลืมน้องมะนาวแล้วเหรอพี่ไม่ลืมนะครับ พี่ไม่ลืมน้องมะนาว นะครับ ผมน้องมะนาวก็เป็นคนน่ารักอ๋อไปอยู่ไต้หวันเหรอ เอาตอนแรกพี่นึกว่าไปอยู่จีน
ไม่ว่าว่าจะไปอยู่จีนแหละแต่ว่าถ้าภาษาเราไม่ได้มันก็ไปไม่ได้ไงพี่
อ๋ออันนี้ไปสอนมวยเหรอ
มันยังยังยัง
ยังใช่ไหมครับ แต่พี่ยังไปสอนมวยด้วยใช่ไหมครับ
ก็แบบว่าเหมือนแบบ
ดูครับน้องมะนาว
คนไทยเขาไปเขาไปทำงานที่นั่นใช่ป่ะเป็นเทรนเนอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไปคุยกับเขาว่าเออเดี๋ยวให้หนูช่วยหัดไหมให้หนูช่วยฝึกไหมเพราะว่าหนูก็พอเป็นบ้าง
อ๋อ อ๋อเพราะว่าน้องมะนาวก็มีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะครับผม
เพราะว่าเราเราเราไม่ได้ไปสอนพวกแบบเป็นมืออาชีพไงเราสอนพวกออกกำลังกายมันง่ายไง
ครับ อ๋อ ออกกำลังกายไปสอนพวกออกกำลังกายมันง่ายดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผมโอ้น้องมะนาวก็ยังน่ารักยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เอ่อมาค่ายมวยนี่ก็มาเจ็ดปีแล้วเนาะ
สามปะสามได้นะ
สามสี่ปีโอ้ยเลยมั้ง
สาม
มาก่อนโควิดอ่ะ โควิดสามปีแล้ว
ไม่ โควิดโควิดปีที่สองอ่ะหนูมา
อ๋อ
สามสี่สามจะ
พี่จำไม่ได้เลยจำวันเดือนไม่ได้เลยครับผมครับผมน้องมะนาวก็น่ารักเหมือนเดิมอ้าวขอให้น้องมะนาวไปซ้อมมวยก่อนครับครับขอบคุณครับน้องมะนา
แต่นานมากนานมาก ค่ะขอบคุณค่ะ
วครับผมน้องมะนาวเป็นมวยนะครับนี่น้องมะนาวความเป็นมวยของน้องนะครับ ความเป็นมวยของน้องยังน่ารักเหมือนเดิม เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับผม ครับนี่ น้องหน้าหน้าหน้าเปลี่ยนใหม่ไปเยอะนะครับขาวสวยขึ้นมาเยอะมากครับน้องมะนาว
ไม่มีแฟน
ยังโสดอยู่นะครับ
ไม่มีแฟน
ยังไม่มีแฟนนะครับ โอ้
โดนทิ้งมาหนึ่งปีแล้ว
อะไรนะครับ
โสดมาหนึ่งปีแล้ว
โสดมาหนึ่งปีแล้วเอ้าแต่ก่อนไม่โสดเหรอ
ไม่โสดอยู่ประมาณสี่เดือนแล้วก็ แล้วเราก็เลิกกันแล้วก็โสดแล้วตอน
แล้วก็เลิกกันตอนนี้โสดนะครับนะ โอ้โสดไปเนาะ อ่ะครับไอ้น้องมะนาวซ้อมมวยสักหน่อยนะครับ เออเตะซ้ายต่อยซ้าย ยังน่ารักเหมือนเดิม น้องสาวคนนี้ นะครับมาเรียนที่พีเคเป็นสองสามปีแล้วครับ น้องมะนาวสวยไหมครับ อ่ะ สวยไหม สวย แน่เออ บรรยากาศในค่ายมวยพีเคค่ำๆนะครับ สเปคไหมครับแบบน้องมะนาวสเปคไหมเอ้ยหลับตาหลับตาโอ้ยเนาะจะเป็นเด็กมายางกวนทั้งนอกบางทีก็ได้ตอนนี้ได้ข่าวว่าน้องมะนาวนี่ก็โสดแล้วนะครับผมนี่น้องมะนาวครับพักแล้วครับผมตอนนี้โสดใช่ไหมครับผม
โสดค่ะ
โสดนะครับแล้วก็ไปไปมามาไต้หวันบ้างไทยบ้างเนาะส่วนมากถ้ามาไทยก็จะมาซ้อมมวยที่พีเคเหมือนเดิม
จ้ะ ใช่เป็นเป็นค่ายมวยที่ชอบที่สุด
นะครับ เป็นนักเป็นค่ายมวยที่ชอบที่สุด
ใช่ที่ที่ที่ไปไปไปมา
นักมวยหล่อไหมในค่ายมวยพีเคเราหล่อไหม
รอรอพี่รอที่สุดละ number one
น้องมโนน้องมโนน้องมะนาวพูดพี่พูดเรียกชื่อผิดเลยน้องมโนเออน้องมะนาวนี่ก็เป็นน้องน่ารักคนหนึ่งของพี่เหมือนเดิมเออนักมวยค่ายพีเคก็นิสัยดีทุกคนเนาะเทรนเนอร์อะไรค่ายมวยก็ถือว่าสุดยอดน้องมะนาวก็เป็นน้องที่น่า
ใช่ใช่ค่ะ ก็ feel feel แบบเป็น
รัก กันเอง
เหมือนกันเองมากใช่ใช่ใช่
เหมือนพี่น้องอะไรเนี่ย มาเรียนทีไรก็มาที่นี่ประจำสเปคเราในค่ายมวยนี่ชอบสเปคหน้าตาในค่ายมวยพูดถึงสเปคที่ว่าน่ารักอะไรหล่อนี่มีไหมมีสเปคไหม
ใช่ ไม่พี่หล่อทุกคนแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่านิสัยดี friendly อะไรอย่างเงี้ยมันเราเราต้องดูที่นิสัยถ้า
อ่ามีทุกคน อ๋อ
ดูแค่หน้าตามันไม่พอไง
อ๋อแต่นักมวยค่ายพีเคก็น่ารักทุกคนเนาะนิสัยดีพี่หลองยิ่งนิสัยดีเนาะ
เพราะว่า ใช่ใช่ ใช่ นิสัยดี
ครับขอบคุณครับน้องมะนาวครับผม